จะอัดคลิปนะไอ้สัตว์
โอ้
พอเลยกัน
โอ้ยิงงี้ไม่มีทางโดนกูหรอก โหยเหี้ยวินร้อยศพเต็มเลยยัดแม่ ชัดเลย เซิร์ฟเพิ่งอิ่มนี่หว่า
เซิร์ฟอะไรเกียร์
อ้าวกูยิงตายเฉยอะ
ของเซิร์ฟอะไรครับ
ไอ้เหี้ยกูยิงตายเฉยวินเดี๋ยวย้อนคลิปดูไอ้สัส โหยวินไอ้เหี้ย ของมันเยอะไปไหมเนี่ย
หู EP 60
ฟาร์มดีไงไอ้เหี้ย กูไปแล้วไอ้เหี้ย กูจะไปฟาร์ม
อะไรกูมีตัวฟ้าอยู่แล้วกูไม่
ไปฟาร์มแรกงั้นไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่บอก
แล้วบอสอะ
ไม่
แล้วบอสอะ
หวยไปฟาร์มด้วยว่างั้นอะ
จิเลียไหม
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้มันเพิ่มเยอะขนาดนี้
กูก็มองไอ้การยิงยี่ห้ากูนึกก็ขึ้น10ไอ้ยี่มีพรีเมียมเหรอกูก็มองแค่ทัดอีห60ต้นตีน
60 XP โอ้ยถ้ากูเล่นซิกนะ จบไปแล้ว
เซิร์ฟอะไรลุงยา เซิร์ฟเกียร์ยังอ่ะ
ฮะ โอ้โหก็ฆ่าไปเยอะแล้วอะอัดคลิปด้วยอะ ว่าคุณต้องมีแววโดนเคาะแน่เลยวะ
โหแบบว่าผมเพิ่งเห็นแล้วนะพี่เอียกินมาขึ้นทีละ60เลยนะ
กูเจอคนไล่วิน
ใช่เหรอยิงพรีเมียม120เลย
ตายไปดิสัตว์
เซิร์ฟธรรมดาเซิร์ฟธรรมดา60ครับ
ใช่หรือเซิร์ฟพรีเมียมไรยี่เลยหรือ เวอร์ เวอร์ไปแล้ว
มันบอกลงเซิร์ฟพรีเมียมได้ทีละ120
เวอร์
อ่ะมันพูดเนี่ย
ใครพูดอ่ะ
ก็คนใน clan น่ะ
ต่อยกูไหมมึงมาเข้าดูดิ
มาเก็บเลย
โหยเหี้ยกูโคตรอิ่มไหมวินศาสตร์ โดนเล่นอีกแล้วไอ้วิน เต็มมาเอากูอีกแล้ว เห็นคาตาเลยสัตว์
ครับผมครับผม
โอ้โหมือลั่นไอ้เหี้ย มาดิสัตว์
ไอ้เหี้ยจะมาว้าวยิงไอ้สัส
คนมันขนมกรุบลงไว้ไอ้เหี้ยพวกนั้น เล่นโคตรกากอะ
ตัวเจอคนดังยิงว่ะ ว้าว ไอ้การเจอคนดังยิงว่ะ
โอ้โหย เล่นจะกลัวตาย
เจอคนดังยิงอ่ะ ว้าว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 
ทักเฟซไปหาเลยเนี่ยตอนนี้
ไอ้เหี้ย ทนายยิงกูด้วยว้าวว้าวอ่ะ ไอ้ที่แบบพวกเล่นเอวีดีก็ยิงเข้าหัวตายดิอย่างนั้นอ่ะ
ตาย
ไอ้การ
ฮะ
ทำไมที่แม่งแบบโดนแบบ
พวกที่มันอันนี้พวกที่มันอันเนี้ยอะไรวะ กูพูดไม่ถูกอ่ะ
ของเต็มเลยเฮ้ยเอ้ยกระเป๋าไม่พอเก็บยิงไว้เต็มเลยนะ
ไอ้พวกที่เอา EVD ธรรมดาลงก็ยิงตายดิ
เออ
เฮีย
มันเกรียน
โอเคนะนี่พวก
โอ้ยของเต็มเลยเสียดายว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอามึงโหลดโปรแกรมอันนี้มาให้กัน
กูอัดคลิปอยู่นะ
โปรแกรมกูไง
โปรแกรมกูเหี้ยอะไรกูโหลดก่อนมึงอีก ไปแล้ววะดิสแล้ววะ
ยิงดิสิเดี๋ยวเอาของ
มาดิ โอ้ยของเต็มเลยนะกูยิงไว้นะ โอ้โหเสียดายที่ผาย
โหลยิงผี
โอ้ซิก ใครมีใครเล่นอะไรเป็นปะ
ฮะ
มึงเล่นไอไอเป็นไหม
กูเล่นเป็นทุกปืนอะ
เออแม่ก็ตีกู เล่นอะไรไม่เป็น
มาแต่กูให้
นี่
มันให้ไงวะ พี่ให้ไงวะตัว มาเดี๋ยวกูเอาของไปให้เซิร์ฟอะไรอะ
มาพรีเมียมหนึ่งเนี่ย
พรีเมียมหนึ่งไง กูจะไป กูไปฟาร์มด้วยไว้เฮีย
ว่ากูไปฟาร์ม
เอาไปเอา skill ไว้นั่นดีกว่า กด delay ยา1วิอ่ะมึงปั๊ม3วิป่ะล่ะปกติมึงปั๊มแค่2วิเอง เออ กูเสือกไป up skill snipe 250,000เลยกูยิงไว้ XP มันขามันเยอะไง แบบ ความแรงเพิ่ม 50% อะ ปกติมึง ดีใช่ไหม กูมีของแรงกูให้เขาไปหมดแล้ว
เพื่ออะไรวะเนี่ย
แต่กูจะลองเข้าคิดว่าไง
กินน้ำเลยไอ้เหี้ย มาแต่กูให้ซิกว่ะ
เอาไปดิกูเล่นอะไรไม่เป็น
มันอยู่ไหนกันบ้างอะ
สไนกูขายหมดแล้วนะที่บ้าน เฮ้ยอยากเล่นวะ
พวกมึงได้ยินสตีฟไหมสตีฟเออสตีฟล็อกแปด
ตรงไหน สตีฟล็อก8เนาะเบอร์เกอร์นะ
เออ เขาก็ผมขอบคุณครับ
แล้วมึงตัวมึงอยู่ที่ไหนมั่งเนี่ย ตัวเดียวอยู่แต่ล็อกกี้ไง
บางทีปืนก็
ปืนมันผ่านสงครามมาเว้ย
ผ่านเยอะไปวะ
กูมึงไปซ่อมดิมึงเอาไปซ่อมดิ กูไม่ค่อยซ่อมหรอก หน้าของแรไปใส่เล่นในแคนกูอะ แคนกูลงบาร์เลยวะ เฮ้ยหุ่น